สวัสดีจ้า พบกับกบน้อยนะคะ กบน้อยวันนี้จะ คือว่าทำคลิปมาประมาณสักปีกว่าๆแล้วนะคะ ไปปีเดือนหรือ2 เดือนเนี่ย ประมาณปีกว่าๆนี่แหละ คลิปก็ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ทีนี้ก็จะ ใครออกมาก็ทำไม่ได้ ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ก็มีหลายคนทักมาว่ากบน้อยทำไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ตอนทีนี้ก็จะมาไล่คนออกแล้วจ้า ทีนี้จะมาไล่ใครดี เดี๋ยวมาดูว่าใครไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ในการทำคลิป เดี๋ยวจะมาไล่คนออกจ้ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะไล่ใครออกจ้ะ โอ้ยไม่รู้อะไรผีเข้าผีออกเจ้าของช่อง ฉันเพิ่งมาเมื่อวานนี้เองอะจะมาไล่ฉันออกได้ยังไงล่ะ ใช่ไหมล่ะ ฉันเพิ่งมาใหม่นะ ฉันมาแทนเจนนิเฟอร์นะเอาจะมาไล่ฉันออกได้ยังไงอ่ะ ใช่ไหมล่ะ ฉันสวยฉันเซ็กซี่ขนาดนี้แล้วใช่ไหมล่ะ ฉันเพิ่งมาออก ฉันเพิ่งมาทำงานได้ไม่นานเอง ฉันเพิ่งทำงานได้แค่วันเดียวเอง จะมาไล่ฉันออกได้ยังไงล่ะ ใช่ไหมล่ะ โอ้ไม่รู้จะไล่ใครออกเนี่ย เอ๊ะใครนะ ใครนะจะโดนไล่ออกนี่นะ เรามาติดตามกันจ้าว่าใครจะโดนไล่ออกนะคะ โอ้ยตายแล้วจะไล่คนออกอีกแล้วกบน้อย ฉันไม่รู้จะทำยังไงเนี่ย ฉันก็ไป holiday ฉันก็ไม่ว่างทำคลิป ฉันสัญญาว่าฉันหน้าหนาว ฉันจะออกมาทำคลิปไงจำไม่ได้หรือไง จะมาไล่ใครออกอีกละตอนเนี้ย โอ้ย คนที่เข้ามาก็เข้าเข้าออกออกอยู่นี่แหละ ไม่รู้ใครต่อใคร ไปไม่รู้กี่คนแล้วนะเนี่ย ทนไม่ได้นะกับยายกบน้อยเนี่ยนะ ฉันชักจะทนไม่ไหวแล้วเนี่ย โอ้ยไม่ไหวเลยเนี่ย เอาใจยากเหลือเกินนะยายคนนี้เนี่ย ชักไม่ไหวเลยเนี่ย โอ้ยรำคาญ อ้าว ตกลงจะไล่ใครออกเนี่ย จะไล่ลูลูออกหรือไง หรือจะไล่ใครออกเนี่ย เอาใจยากเหลือเกินเนี่ยเจ้าของช่องเนี่ย โอ้ยฉันละเบื่อหน่ายจริงเลย โอ้ยเซ็งพี่น้อง เอาใจไม่ถูกจ้าเจ้าของช่องจ้า เนี่ยไม่โทษตัวเองนะเนี่ย เวลาทำคลิปน่ะทำคลิปออกมาแล้วไม่มีใครดู มีคนดูแค่สองสามคนเนี่ยทำออกมาแล้วทำคลิปไม่ดีเองอะ่ะเราจะมาโทษคนโน้นคนนี้ได้ยังไงเนี่ย จะมาโทษได้ยังไง จะมาโทษลูลูได้ยังไงแหละใช่ไหมล่ะ ต้องเป็นเจ้าของช่อง เจ้าของช่องมีปัญหาใช่ไหมล่ะ เออ เราเป็นแค่แขกรับเชิญ เป็นแค่ผู้แสดง เป็นแบบสไตล์ใครสไตล์มันออกมาอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะ เออ ก็ถือว่าเป็นนักแสดงละกัน เออ จะมาไล่เราออกได้ยังไงล่ะเนี่ย เออ ดูใช่เนี่ย เราทำของเราดีๆนะเนี่ย ฉันออกมาไม่กี่หนเองจะมาไล่ฉันออกได้ยังไงเนี่ย โอ้ เป็นไปได้ไงเลยเนี่ย โอ้ เอาใจยากจริงเลยนะยายคนนี้เนี่ย โอ้ย เอาอีกแล้วปัญหาโลกแตกจ้าพี่น้องเอ้ย มีญาติพี่น้อง มีญาติพี่น้องก็ว่ากบน้อยนะ ทำช่อง YouTube มาปีกว่าแล้วทำมานานนมนานพอสมควรแล้ว ยังไม่ประสบความสำเร็จจ้า มีคนดูแค่สามคนนะจ๊ะ ไม่รู้ไม่เป็น มันก็พูดถึงในการที่ทำคลิปนี่นะ มันก็คนแล้วแต่คนชอบ เพราะว่าเราเป็นคนที่ไม่มีชื่อเสียงใช่ไหมล่ะ มันต้องเป็นค่อยๆเป็นค่อยๆไปจ้า มันจะปุ๊บปั๊บ เหมือนคนที่เขามีชื่อเสียงอย่างนั้นเขาก็ทำได้จ้า อย่างเราเนี่ย ทำคลิปบ้านๆอย่างเงี้ย ธรรมดา เออ ธรรมดาคุยเล่น กินมั่ง ทำกับข้าวมั่ง คุยสนุกสนานมั่ง ทำแบบในคลิปแนวตลกมั่ง ขำๆมั่งอย่างเงี้ย เออ ก็แล้วแต่คนชอบนะ แล้วแต่คนก็ชอบดู เออ อย่าไปใส่ใจอะไรมากมายเลย แล้วแต่คนชอบนะ ใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ ก็เป็นบุญละนะ เป็นบุญคุณละนะที่ช่วยเป็นกำลังใจนะ ช่วยเป็นกำลังใจให้ช่องกบน้อยนะคะ ช่องกบน้อยฮ่องกงด้วยจ้า เป็นคนที่ไม่มีชื่อเสียง เป็นคนแบบแม่บ้านธรรมดา แม่บ้านฮ่องกงธรรมดาเด้อจ้า ก็มาทำคลิปทำ YouTube นี่แหละ ทำไปเรื่อยๆจ้ะ ทำไปเรื่อยๆ ทำสไตล์ของตัวเองนี่นะ ทำแบบสไตล์ใครสไตล์มัน เราทำแบบถนัดแบบไหนเราก็ทำแบบนั้น ก็แล้วแต่คนจะติดตามแล้วกันนะ เออ ฉันน่ะไม่ว่าอะไรหรอก ฉันก็กินของฉันไปเรื่อยๆเนี่ยแหละ ฉันกินจนฉันอ้วน กินจนอ้วนจนลดน้ำหนักไม่ได้อยู่เลยเนี่ย ฉันก็ชักจะไม่ไหวแล้วนะเนี่ย ฉันอ้วนเกินไปแล้วนะ พยายามจะลดน้ำหนักหน่อยจ้ะ เพราะว่ากินเยอะไปแล้ว กินวันละสองมื้อ บางทีก็ทำคลิปวันละสองหน บางทีก็ทำสองครั้งอะต่อวันนะ บางทีก็ถ่ายคลิปกินมั่ง คิดทำกับข้าวมั่ง คิดทำขนมมั่ง หรือว่าคิดอะไรก็แล้วแต่เล่นๆไปเรื่อยๆล่ะจ้ะ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมท่านใดจะชอบนะ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยจ้ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกบน้อยฮ่องกงด้วยจ้า ขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้องจ้า อ้าว ตกใจหมดเลย ตกลงจะไม่ทำ YouTube แล้วใช่ไหมเนี่ย ฮะ ตกลงจะไม่ทำ YouTube แล้วใช่ไหม แล้วฉันจะไปหากินที่ไหนล่ะทีเนี้ย ฉันจะไปหากินตับไตไส้พุงที่ไหนล่ะ ฉันก็อาศัยมาทำคลิปอย่างเงี้ย มีคนเข้ามาดูอย่างเงี้ย ฉันก็กินตับไตไส้พุงใช่ไหมล่ะ ถ้าใครเข้ามาดู ฉันก็กินเลยนะ เออ ต่อไปจะไม่ทำ YouTube แล้วหรือไงเนี่ย มาบ่นอะไรนักหนาแล้วเนี่ย โอ้ย บ่นอะไรนักหนาเนาะ เป็นคนที่น้อยใจอะไรนักหนาเนาะ ไม่เป็นไรจ้า ไม่เป็นไรจ้า แม่ยังมีแม่ใหญ่ผีปอบเป็นเพื่อนจ้ะ ไม่เป็นไรจ้า บ่เป็นหยังดอกเด้อ ไม่เป็นไรจ้ะ ถ้ามีคนเข้ามาเยอะๆ ก็มีตับไตไส้พุงเยอะๆ นั่นแหละ โอ้ ให้กินนะ แม่ใหญ่ผีปอบอยู่เนี่ย จะไปไหน ไม่ไปไหนหรอกจ้ะ เข้าๆ ออกๆ อยู่อย่างนี้แหละจ้ะ ไม่มีใครไล่ออกหรอก แม่ใหญ่ผีปอบเนี่ย แม่ใหญ่ผีปอบก็อยู่จังซี่แหละจ้ะ จ้า ไม่เป็นไรนะคะ อยู่เป็นเพื่อนกันเด้อจ้า ช่วยติดตามกันไปเรื่อยๆ นะคะ ช่วยให้กำลังใจไปเรื่อยๆ จ้า ก็จะมีต่อๆ ไปก็จะมีหลายสไตล์หลายแนวออกมาให้ดูให้ชมกันเรื่อยๆ นะคะ คอยติดตามไปเรื่อยๆ จ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า